อนุทินใจหาย อำลาตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เวลา 4 ปีเศษ ถือเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด 4 กันยายนได้มีพิธีอำลาตำแหน่งรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยมีนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมผู้บริหารกระทรวงให้การต้อนรับ นายอนุทินเข้าถวายสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และถวายสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้า บรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทร ก่อนจะพบกับผู้บริหาร และบุคลากรข้าราชการของสาธารณสุข นายอนุทินและนายสาธิตมีการมอบดอกไม้ให้กำลังใจในการอำลาตำแหน่ง นายอนุทินยอมรับว่าวันนี้พอมาถึงก็ใจหาย พวกเราทำงานด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ เป็นเวลา 4 ปีเศษ เป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดที่ได้ทำงานร่วมกับทุกคน จนถึงวันนี้ไม่ได้มีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยท้อแท้หรือท้อใจแม้แต่เล็กน้อย ซึ่งก็เป็นธรรม เพราะว่าอยู่ร่วมกับคนที่เราเชื่อใจมั่นใจไว้ใจแล้ว ก็ผูกพัน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ยินดีที่ได้มาร่วมงานกับกระทรวงสาธารณสุข ช่วง 4 ปีที่ผ่านมาไม่ใช่เพราะกระทรวงสาธารณสุขเป็นกระทรวงเกรด A แต่บุคลากรต่างหากที่เป็นเกรด A บวกบวก คุณภาพตั้งแต่ผู้บริหารข้าราชการอาสาสมัครบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน